มาม่ามาที่ปที่น้องก่อน ว่าแบบ
วันนี้อากาศดีมากเลยอะ อากาศดีมากเลยแต่ว่ากี่องศา Now we feel glad
Huh?
We feel glad now.
No, just waiting a little bit. We have to. It's not from garage.
ประมาณ น่าจะไม่เกิน4องศานะ โอ้วันนี้มีแดดฝนไม่ตกนี่คือสุดสุดยอดแล้ว มาอยู่เยอรมันถ้าวันไหนไม่มีแดดนี่โอ้สุดยอด วันนี้เราจะไปเดทกันสองคนผัวเมีย <laughs> We go date <laughs> เปล่า เราไม่ได้ไปเดทกันทุกคนเราออกไปเบ้ามาไปดูของค่ะ
Yep, because Nachi destroyed the toilet.
Nine <laughs> I don't have a big ass like that. Shut
Bomb the toilet and then the <laughs> toilet is destroyed.
<laughs> ไปซื้อ
That's it.
ไปดูชักโครกค่ะทุกคนมาดูชักโครกแล้วก็อ่างล้างมือ
Bomb the toilet.
อ่างล้างมือ
Ugh.
แล้วให้ดูวิวให้ดูวิวค่ะ นี่วิว ท้องทุ่ง บ้านไร่เยอรมัน นี่ไม่รู้เขาจะปลูกอะไรต่อไป ถึงแล้วค่ะเบ้ามา หรือว่าโฮมโปรบ้านเรานั่นเองนะคะทุกคน โฮมโปร ไม่มีคนเลยอะ <laughs> ไม่มีคนเลยดูทุกคน ใช่ Too early, too full. Yeah, go. Yeah.
All they have the
อ๋อ
water here.
อ๋อ มันเป็นพลาสติก พลาสติก
Waschbecken. Alles zu klar.
โอ้ดูราคาสิ complete
Mhm.
ดูราคา complete แพงมาก
Balla, ne?
อืมแพงมากเลยที่นี่ อัน นี้น่ารักมากเล็กมาก
Yeah, this one all, ne? All.
เออ
Mirror,
อ๋อ complete
Wasserhahn, all together.
อ๋อ หมดเซตนี้ ทั้งตู้กระจก แล้วก็อันนี้ 1,197 ยูโรค่ะทุกคน
I think the color is passt ja nicht zu unserem, ne?
อืม
You have three colors in the bathroom already, ne?
อืม
But that is nice here.
Yeah, good. ดูราคาสิ ราคา 529
Oh, here.
700
Only the wash table, ne?
อ่าโอเค
Balla balla, ne? White shot. Hier, weiß.
Look good.
It's only 250.
ฮะ
250.
Why it's cheap, Charlie?
Really? Here.
What's wrong?
Waschtischlösung 250.
249ทำไมมันถูกจัง ถูกจนแปลกใจอะ <laughs> ถูกจนแปลกใจ
Hm?
ถูกจนแปลกใจ
You have to.
Not including นะ
Nein, das ist nur der Waschtisch.
อ๋อ เฉพาะ อัน นี้
Ja, this one and this one.
นี่ไง 72 73อ๋อ
Wasserhahn.
Wasserhahn
Mhm.
แค่ก๊อกน้ำก็
Wasserhahn.
73 ยูโรแล้วทุกคน
Sieht schön aus, ne?
อือฮึ
Sieht nice, ne?
อืม
Ja. And this one here is.
อืม
This one is 150, 160. Oh, change, glaube ich, we have to change mal, ne?
Too klein.
Ist zu klein. Wie groß ist denn das Ding hier?
อืม อืมอันนี้ก็ น่ารักดี
Obwohl, der ist 60, ne? Das ist 60.
ฮะ 60
60, ja. Das ist 60. Das ist die Hälfte, ja.
แต่มันน่ารักดีนะ
Hm?
What is
Das ist 60, ja.
อืม
It looks not big, ne?
Ja มาดู อ๋อ เปิดอย่างงี้ <laughs> เราก็นึกว่ามีอีกอันหนึ่ง
Hm? Das ist 60.
วันนี้หนีลูกมาค่ะ ลูกไปโรงเรียนนะคะทุกคน วันนี้ Mylee ดราม่าหนักมาก ร้องไห้แบบเกาะแข้งเกาะขาแม่ ไม่ยอมเข้าไปในโรงเรียนน่ะ ทุกคนคิดดูแบบเกาะเหมือนลูกลิงเลยแบบแม่ก็ต้องใจแข็งค่ะ ไปต้องไปเธอต้องอยู่เธอต้องอยู่ที่นี่เฮ้ย <laughs> แบบว่าเรียกครูให้มาเอาไปนะคะ ครูก็มาแบบว่าชวน Mylee ไปเล่นนางก็ยังไม่ยอมค่ะ
So, hier 60 Zentimeter.
ก็ยังเกาะขาแม่บอกว่าจะกลับบ้านกับแม่ด้วย
So, hier 60.
ไม่ยอม อะไรคะ
60 Zentimeter.
อ๋อ 60 เซน but don't have Schrank
Nee,
under unter
keine Stunde.
อยากซื้อใหม่ที่มันมีแบบตู้ข้างล่างอ่างล้างมือด้วยอะไรเงี้ย ก็คือไก่ก็ออกมาเลยคือแบบวิ่งหนีมาเลยอะไรเงี้ย ปล่อย Mylee ร้องไปอะไรเงี้ย ต้องใจแข็งค่ะทุกคน ก็ไม่รู้ว่าสถานการณ์ที่โรงเรียนเป็นยังไงบ้าง นางร้องนานหรือเปล่าอะไรเงี้ย วันนี้แฟรงค์เลิกงานเร็วนะคะ ก็เลยมา Baumarkt มาดูชักโครกอ่างล้างมือ เพราะว่าอ่างล้างมือมันแตกค่ะ อยู่ดีมันก็แตก ชักโครกก็แตก มันเก่าแล้วอะ มันถึงเวลาต้องเปลี่ยน นี่มันมีให้เลือกหลากหลายเลยนะคะทุกคน แต่ว่าเราต้องเลือกเอง <laughs> ไม่มีแบบว่าพนักงานมาคอย service เหมือนบ้านเรานะคะ ที่เนี่ย ก็คือคุณอยากได้อะไรคุณก็ดูเอาเองเสร็จแล้วถ้าคุณมีปัญหาอะไรสงสัยคุณก็ไปถามพนักงานได้นะคะ จะไม่มีพนักงานมาคอยเดินตามเรามาคอย service เรานะคะ ที่เมืองนอกจะเป็นแบบนี้ คือเขาไม่ค่อย service เหมือนเมืองไทยนะ ฝรั่งถึงมาเมืองไทยถึงได้ชอบไง เพราะว่าคนไทยแบบว่าservice อันดับหนึ่งเลยอะ เดี๋ยวต้องไปเช็คที่อีเกียอีกรอบนึงค่ะทุกคน ก็ต้องดูหลาย ๆ ที่นะ ไว้แบบว่าตัดสินใจ ต้องประหยัดค่ะ <laughs> ตอนนี้อะไร ๆ ก็แพงนะคะที่เยอรมัน แตงกวาลูกละ2 ยูโรทุกคน แตงกวาบ้าบออะไรลูกละ2 ยูโรเกือบ 80 บาทอะคิดดู แพงมาก มันไม่ใช่เฉพาะเมืองไทยนะ ที่ของข้าวของแพงขึ้นที่เมืองนอกนี่ยิ่งกว่าเลยนะคะ
Ja.
ฝานี่นี่นี่ ดูใส่แว่น เออ สวยดีเนี่ย ใช่ เดี๋ยวต้องไปรับไมลี่อีกนะคะ ตอนเที่ยง เนี่ย On the beach อ๋อ อ๋อ มันเปิดแล้วก็มันปิดอย่างงี้ สวยค่ะ 35 ยูโร นี่พามากิน Imbiss คนไทยนะคะ เห็นไหม
Hallo.
อืม
Jetzt. Jetzt.
อร่อยไหม ฮะ
Jetzt, das ist auch Thailand.
สวัสดีค่ะ <laughs>
Ja, ich wollte nicht ansprechen. Ich weiß nicht, manchmal, wenn man Thai spricht, dann sagt, es ist kein Thai.
โอ้ตายแล้วไมลี่ คุณก็มา โอ้ โอ้ มันเป็น ice rain ทุกคนดู มันเป็นน้ำแข็ง มันจะเป็นหิมะก็ไม่เชิงเนี่ย เป็นน้ำแข็ง เป็นน้ำแข็งดูสิ ตกลงมา โอ้ตายแล้วตายแล้ว นั่นจะว่าทำไมวันนี้มันหนาวมากเลย
วันนี้ไม่หนาวแล้ว
หนาว วันนี้หนาว หนาวมากเลยค่ะทุกคน โอ้ยดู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 
Let it go.
ดูดูดูทุกคนดู <laughs> ดูบนพื้น ดูบนพื้นค่ะ ขาวๆเนี่ยมันเป็นน้ำแข็งนะ เป็น ice rain มันหนาวมากเลย โอ้ตาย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 ไมลี่ไม่หนาวแล้วไมลี่ไปใส่เสื้อไป ปลูกต้นไม้ค่ะทุกคน โอ้ย ปลูกต้นไม้ เอาตายแล้ว โอ้ มาดู มาดู นี่มาดู มาดู ดูสิคะมันตกมาเป็นน้ำแข็ง มันคือ ice rain ทุกคนดูสิ แล้วก็แบบนี้นะ คือแบบถนนมันจะลื่นมากเลยเนี่ย
มาม่าไปนี่แค่นั้น
ถนนมันจะลื่นมากเลย โอ้โอ้ยไม่ได้ cannot อะไรเนี่ยหนาวจังนี่ใส่ยักษ์เถอะ
มาม่าไม่มาจอก
เออคือแบบ จะปลูกต้นไม้พอดีไก่เอา
เอ้า
ต้นใบเตยมาจากเมืองไทยทุกคนกลัวมันตาย
ไหนอะไปไหนแล้ว
ไปไหนแล้ว อยู่ในบ้านหนูเดี๋ยวมาม่าเอาดินก่อนหนาวมากเลยอะนี่ค่ะทุกคนใบเตยของไก่เอามาจากเมืองไทยตายหนาวมากเลยโอ้ยตายดิฉันเราจะตายทุกคนโอ้ย ไม่หนาวหรอก เอาไปข้างนอกยางก็ไม่ได้เปลี่ยนยาง
ไปไหนแล้ว
เอาไปข้างนอกเอาไปทำงานเนี่ยขับรถเป็นยังไงบ้างเนี่ย
ไหนอะมันไม่เห็นแล้ว
ไม่ได้เปลี่ยนยางรถด้วยถนนลื่นเนี่ย
ถนนลื่น
ใช่ถนนลื่น
ถนนลื่นต้องใส่แฮนด์ชู
ถนนต้องใส่อยู่เหรอไม่ได้เอาใส่ไง
มาม่า
มันไม่ใส่แล้ว มันต้องใส่ก่อน
ใช่เลยค่ะ
ฮะ
ตอนนี้
ของเนี่ย
ต้องได้ช้าจะต้องบายช้าต้องมาช้าไอ้ต้องมาช้า
เอาไม่ได้อ่ะไม่ได้ ซื้อนี่ให้มาก่อน
ไม่เอาถือช้าช้าถือช้าช้าถือช้าช้าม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 าถือช้าช้าถือช้าช้า
ใส่แล้วทุกคนไปเตย อยู่ในบ้านเนี่ยอยู่ข้างนอกไม่รอดแน่นอน นี่ค่ะใบเตยมันหอบหิ้วมาจากเมืองไทยนะคะ จงรอดนะ จงมีชีวิตรอด เอาไว้ในบ้านแล้วนะ จงรอดปลอดภัยนะลูกนะ อันนี้ค่ะ ใบชะพลู นี่ แม่ย่ามารดน้ำให้นะคะ อันนี้ยังมีชีวิตรอดอยู่ ฮัลโหลโอ้หนาวมากเลย เนี่ยหิมะตกนะคะ แต่ว่ามันไม่อยู่นะ พอถึงพื้นมันก็ละลาย
พื้นละลาย
อ่าฮะ เพราะว่าความเย็นมันไม่ได้นะ
ใช่
มันก็เลยกลายเป็นฝนแทน
ฝนแผ่น
หนาวไหมรีบปิดหน้าต่างนะ
ไม่เอา
ปิดหน้าต่างเดี๋ยวมาม่าหนาว ไหนไม่รีบเล่นเล่นยังไง
ดูสิไปดู
มาแมงมุม
แม่มุม
ขยุ่มหลังคา
มาม่า
แมงมุมขยุ่มหลังคา
มาม่า
แมวกินปลาตุ้งแช่ตุ้งแช่
ไม่เอาไม่เอา
อ๋อไม่เอาตุ้งแช่เหรอ
ไม่เอาต้องแส
<laughs> ไม่เอาตุ้งแช่
โอเคโอเค เอามาม่า
เอาเปิดสิเดี๋ยวมาม่าเปิดก่อน
เอา มาม่าไม่ได้เปิดที่น้องก่อน
ใช่ เปิดทีหนึ่งเอาแล้วเปิดอันนี้
มาม่าอยากเอาวันนี้
แมงมุมไม่นี่ก็หาสิ อ๋อไม่ใช่ไหนดูสิ
Rabbit.
ไหนใช่ไหม โอ้ยกบฟอกฟอก คว่ำไว้เดี๋ยว
ไม่ได้เป็นฟ็อก
มาม่าเปิดบ้าง โอเค
Rabbit.
มาม่าเปิดบ้าง โอ้ไม่ใช่ อีกอัน ไม่ใช่ เอาไมลี่เปิด
Rabbit.
ไมลี่คว่ำลงสิ คว่ำลงแล้ว แอะ
Rabbit. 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 <laughs> มาม่าไม่รีเปิดเป็นหนึ่ง
แมงมุม อู้
คีฟอ
Käfer Käfer ใช่
ไม่รีเป็นคีฟอ
แมลงเต่าทอง แมลงเต่าทอง
ไหนอะอีกอันนี้
แมลงแมงมุมไมลี่ก็ต้องหาสิ ใช่ไหม Schmetterling อันนั้นไม่ใช่
อุ๊ย
อันนั้นหนอน
นอน
หนอนมันอะไรมันกระดึบกระดึบกระดึบ
ไม่ใช่นอน
ไมลี่ไม่ใช่หนอนเหรอ
ไม่รีเป็นฟอก
ไมลี่เป็นกบ
ไม่รีเป็นกับวัวแบะ
<laughs> กบมันร้องแบบนั้นเหรอ
วัวแบะ
<laughs>
วัวแบะ
อ๋อกบมันร้องแบบนั้น มันไม่ได้ร้องอ๊อบอ๊อบอ่ะ
วัวแบะ
โอเค โอเค <laughs> เดี๋ยวเรามาเล่นเกมกันนะคะทุกคน เล่นเกมกับสาวน้อยก่อน
อุ๊ย
เดี๋ยววันนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะคะ
มาม่าไหนอะทีนี่อันนี้
ได้ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปต่อไปนะคะ ขอบคุณทุกคนเลยที่ติดตามรับชมแล้วก็ ให้กำลังใจเราตลอดมาเลยนะคะ ทำให้ ช่องเล็กๆของเรามีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะทุกคน สวัสดีค่ะ ไมลี่สวัสดีค่ะก่อน บ๊ายบาย FC
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เร็ว บ๊ายบาย